สวัสดีกันด้วยนะครับ ท่านกำลังชม KOONPOND Channel วันนี้อีกแล้วนะครับ วันนี้ครับท่านกำลังชม KOONPOND Channel นะครับ วันนี้ครับผมจะมาแถลงการเรื่องMinecraft 0.13 นะฮะว่ามีจริงหรือเปล่าอะไรนะฮะผมก็ได้ไปสืบค้นหาข้อมูลมาเล็กน้อยนะฮะว่า Minecraft 0.13 ยังไม่ออกมานะฮะ คือตอนนี้เวอร์ชันล่าสุดของ Minecraft Pocket Edition อยู่ที่เวอร์ชัน0.12 นะฮะ โอเคนะฮะ ถ้าเกิดผิดพลาดข้อมูลหรืออะไรสักอย่างก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ หรืออีกวิธีหนึ่งของ 0.13 คือการลง mod นะฮะ อาจจะมีการลง mod อะไรเล็กน้อยนะฮะ โอเคนะถ้าข้อมูลผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ขออภัยจริงๆนะฮะ โอเคนะครับ ในวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์ด้วยนะครับนะฮะถ้าผิดพลาดหรืออะไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปผมได้เลยนะฮะ ก็โปรดติดตามด้วยนะฮะ โอเคนะครับ ก็ผ่านนี้ครับผมก็ต้องคงต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย